หน่อไม้เอาหน่อไม้มา ทำอะไรดีเนาะวันนี้เก็บซื้อหน่อไม้ไอ้นั่นอะ ซื้อหน่อไม้ไอ้โอ๊กอะ
โอ๊กนะโอ๊ก
โอ๊กอะเอ๊กอะ
อ๋อ
อืมเข้าไปนู่นแหละ ห้าสิบบาท <coughs> ว่าจะทำอะไรกินดีไม่แน่ใจได้ปอกก่อนอันดับแรก ปอกแล้วก็ ค่อยอัน ค่อยต้ม
อืม
แต่หน่อไม้นี่ไม่ต้มก็ได้นะมันไม่ขม <laughs> หน่อไม้หน่อไม้พันธุ์นี้น่ะ แต่เพื่อความแบบ เออยังไงเราก็ชอบต้มก่อน
เดี๋ยวมันอันนั้นเดี๋ยว
เดี๋ยวบาง ฮะ
เป็นพิษเป็นอะไร
เออ <coughs> ก็คือเหมือนว่าเราพยายามพยายามต้ม ต้มฆ่าเชื้อบ้างก็ได้อันที่จริงหน่อไม้บาง บางบางพันธุ์มันก็ จะไม่ค่อยมี มีรสขมนะ แต่อันนี้มันมีบ้างไม่ต้องแช่ไม่ต้องต้มไม่ต้องต้มก็ได้ ฝานฝานก็ ต้มได้กินได้เลยต้มให้มันน้ำเดียวอ่ะ <coughs> แบบน้ำเดียวพอ ซื้อหลานๆมาไว้ทำกับข้าว แต่ว่าอันนี้มันยาวไปไม่รู้มันจะเกไปหรือเปล่า เดี๋ยวปอกก่อน หน้านี้หน้าหน่อไม้แต่แต่ว่าหน่อไม้แบบธรรมชาติมันจะขมนะ มันจะขม แต่หน่อไม้นี่มัน
อยู่ในกล้องตัวเมียตั้งนาน
อะไรนะ
อยู่ในกล้องตาตั้งนาน
มือไปทำไมทางโน้นอ่ะ มาทางนี้แหละลูก เดี๋ยวก็แบกกราวยังก็ไปตุ้ยจุ้ยใต้บ้านทุ่มเลยนะ
เอ๊ะ
เหมือนเจ้าอย่างนี้นะ อือเออมโนเบียดพางถ่ายก็แบกกราวพางถ่ายเจ้าไห้ เดี๋ยวพี่น้องกำลังปอก นั่งฝั่งโน้นก็ไม่เห็นทางนี้นะบิดมุมนั่นอ่ะ ตาอุตส่าห์นั่งอยู่ตรงนี้เองก็เดินไปกราบเพื่อนล้างมาให้ตานะวันนั้นตาล้างบ้านทั้งสองวันก็จะสะอาด
อะไร
ตรงนี้แหละเพราะมันน้ำมันคราบน้ำมันมันติดอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวล้างให้ ขอโทษครับ
เออวันนั้นตา
เยี่ยโอย
ฮะ
เดี๋ยวล้างให้ครับ
ไม่เองล้างไม่สะอาดหรอกต้องตาล้างเอง <coughs> พอ พอล้างวันแรกใช่ไหมทีนี้วันต่อมามันเหมือนลื่นๆเนี่ยหนืดๆน่ะ ก็เลยมาล้างใหม่ อีกรอบหนึ่งใส่แฟบใส่ผงซักฟอกละเลงตั้งหลาย หลายนั่นกว่าจะ สะอาดน่ะ เนี่ยมันแก่แล้วนะที่จริงโอ้มันแก่ กินได้ยังไงอ่ะ โอ้ดูสิ มันแก่แล้วเนาะ มันบอกว่ากินได้ กินได้อะไรมันแก่ขนาดนี้โอ้ยไอหลานบ้านนี่ มันจะกินได้ยังไงก็มันแก่ขนาดนี้น่ะ เมื่ออันนี้หนัวโว้ย หยับเตอ เดี๋ยวเราก็เฉือนออกแหละไอ้ที่มัน แก่น่ะ <coughs> ไม่เห็นมีมีดเลยวะ เนี่ยพอปอกไปปอกมาก็เหลือไม่เยอะ <laughs> นิดเดียวเอง นิดเดียวเอง มันแก่แล้วใช่ไหม เดี๋ยว มันแก่ ตายตายแล้ว เดี๋ยวไปเอามีดมาก่อน ไปเอามีดมาก่อน อ๋อ เดี๋ยว มันแก่แล้วนี่แน่ เป็นไม้ไผ่แล้วกินได้ไงหนูจ๋า อืม ฮะ
ខ្លាចតែមិននៅ
ทำไม เนี่ยอีกก็ กระใสเหย
បាត់โทรศัพท์ดึงรังดึงรังว่ะ
ปิดทำไม
คลายโห
ใครโอ้ย
คลายเตียใบ
อืมมันไม่ได้ก็เปิดโหมดการบินเลยถ้าเกิดกลัว
หืม
เปิดโหมดการบินไว้ก็เลยไม่เป็นไร
นี่นะ
บอยังใครก็เปิดโหมดการบินไว้ยังไม่เต้
โหมดการบิน
แต่ตอนที่กำลังสีเขียวไว้ก็มันอยู่ได้ปกติ
โหมดแบบนะ
โหมดการบิน
โหมดการบิน
ที่เราเห็นมานั่งตับ นี่นะ
ดูเรื่องในเรื่อง
โทรศัพท์อยู่ไหนไม่ได้ปรับหรอ
บ่บ่บ่แต่ว่าลูกบ้านวิ่งนี่จ้ะ
เราไปบ้านไม่เป็นปัญหาเราแค่นี่ กลัวกลัวฝนกลัวฟ้าร้องก็แตะตรงนี้
อืม
เพราะเราเห็นเป็นเห็นไหมขึ้นมาแล้ว
อืม
ก็แต่คนโทรเข้าไม่ได้คน โทรก็ไม่ติดเพราะว่ามันปิดกั้นสายอะไรต่างๆหมดแล้วพอเราต้องการหยุดพอจากจบคล้ายก็เบอร์วิง กดวิงเอาไปเกิดสู่ปกติ นั่นแหละไม่ต้องกลัว เส้นแต่นู่นนะเวียนนี้เราไม่นะเห็นไหมสัญลักษณ์ขึ้น ทีนี้ถ้าเราต้องการเปิดปกติก็แตะออกปุ๊บ นี่ก็ปกติก็โทรได้โทรเข้าออกปกติได้ อืมคล้ายถ้าก็บัดถอยบัมปโกรินะบัดนั้นปโก
ใหญ่พวกลงท่า
อืม อันนี้ค่อนปลาฟัง
คนต้องปีเรียน
อ๋อบอก
ว่า
เมื่อ มันโตซ้ำอยู่
รู้แล้วปอมันปัน
ฮะตะเว้ย
มันปอมันสิ
เอาไม่กินข้าวทำไมไม่กินข้าวกินปลา
เธอการก็เมื่อชมบ้านชมบ้านชวน
เธอการุย
อ๋อเจ้าปีดอกระบอช่วยบนช่วยเทียนกี่ ใช่ไหม ที่อยู่สมาวอีกเตียเม
อ๋อนั่นคืออะไรกันเนี่ย
อีกเตียตะเทียงนะ
เออ
เดี๋ยวนี้ มันพอสี
แม่
ถ้าน้องน้องโตเนี่ย ยะมูมือตึกคลองซอนมูมือสเรเนี่ยนะ
จะพ่อไปไหน
เนี่ยนี่ตึกสเรเนี่ยนะ
อืม
เนี่ยมือโตตึกเวียนเวียนไทยเราวิ่งมกบัดนี่ให้ลังเละเอง
เอามันจะถอดกลับขึ้นได้ไงรับยาหลานเนี่ย
ลักใบลักปีห้ามใบชงกบัด
แม่น
ในอีคลองสลาวีสเรก็โหดใจอยู่วิ่งอยู่นะ
อ๋อ
เลยกบัดแต่มูเวียลังเปลนะขนาดบอนะ
แม่น
ก็อยู่อยู่ดิ
อ๋อ
พอตอนนี้ลังสเนเพลงได้โมก็รถปล่อย ชบเพลงมันแต่หน่อยกบัดโทรศัพท์
โอ้
พอตอนชบตรึงกระดังกรึงกระดัง นี่ก็แบบปล่อยปล่อยรถกี่รถสมาตีนมาในรถใส่ตีน
อาตังชาลไม่นู
น้อย
อ๋อ
กูลังแม่ลังวิ่งกว่าเลย
อืม
พี่ไอ้กี่ก็เตือบตะมูนม
ไปไหนพี่ใหญ่ไปไหน
นมมา ไอ้มีจุดตรวจคนมาเจริญนะ
จ้า
ไปเธอเรื่องทอโซสะโกนกันนะ
รับได้ไหมรับเป็นไหม อ๋อ รับ
ว่า ได้មានគេក្បត់ប្រគួរទៀមាញ់ទេ
<laughs>
มันได้ในគ្នាខ្លានមកទៀងស្មៀននេះ
ใครโทรมาหาคุยไป
โทรโทรมือปนខ្លានមាញ់ឃើញអង្គុយ នៅរួមគ្នានោះ ហើយ អឺនេះទៀតខ្លាននោះ
อืมจ้า อืม ราโทโม
ចយ
พี่น้องดูสิมันแก่แล้วน่ะ มันแก่เราก็ต้องเฉือนเอาอันที่มัน อ่อนๆหน่อยโอ้แก่แล้วหน่อไม้น่ะ แก่จน ดูสิ แก่ กินต้องเอาเฉพาะอ่อนๆ มัน พอมันเริ่มจะแก่แล้วนี่ ต้องเฉือนตัวนี้ออกเนาะ เนี่ย <coughs> ไม่รู้อันนี้กินได้หรือเปล่ายังอ่อนหรือเปล่านี่ แก่ละมั้ง เนี่ยดู หน่อไม้แก่ แต่ยอดมันก็พอยังโอเคแหละ พอได้แหละ ยังไม่ถึงกับ ยังไม่ถึงกับแก่มากไป
เหรียญ
<coughs> ฮะ
มีตังค์สดไหมห้าร้อย
เอาทำไม
ฮะ
นั่น ยังโอนให้ตาคืนหรือยังไง
จะโอนให้จะโอนอันนั้นให้ตะเหมียน
พี่น้องเนี่ยเดี๋ยวต้องฝานดูก่อน นี่อันนี้ไม่ได้ เอาเฉพาะ ที่มันอ่อนๆก็พอ ต้มไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปซื้อหมูมาต้ม กิน พรุ่งนี้จะเข้าอำเภอ เนี่ยต้องทำเป็นแว่นๆเนี่ย ทำเป็นแว่นๆอ่ะ เนี่ยพี่น้องมาต้องฝานนี่นะ เป็นแว่นๆมันก็จะต้มออกมา ต้มกับหมูเนาะ อันนี้ถ้าจะ แข็งแล้วแหละ ถ้าตรงไหนแก่เราก็ไม่เอาเสียดาย ซื้อตั้งห้าสิบบาท นี่อันนี้ไม่เอา อืม ฝานเป็นแว่นหน่อยมันจะได้ น่ากิน เนี่ยดูสิ แต่ แต่แต่ว่าภายนี้มันไม่ขมนะครับ มันไม่ขมรสชาติมัน มันออกจะรสออกหวานไผ่หวานนะ ก็โอเคเนาะเดี๋ยวเราเอาเฉพาะ บางส่วนอันนั้นก็ อันนี้ทิ้ง อุ้ย ทิ้งก่อน นี่ อันนี้ไว้ต้มน้ำจิ้มน้ำพริกด้วย ส่วนหนึ่งไว้จิ้มน้ำพริก ส่วนหนึ่งก็ ทำอันต้มกระดูกหมูอ่อน นี่ได้แล้วพี่น้อง โอเคเรียบร้อยแล้วนะแค่นั้นก่อนเนาะ อันนี้ไว้ ทำน้ำพริกกะปิ ไปไปสับเป็นชิ้นๆอีกทีหนึ่ง อ้าว เปิดแก๊สแล้ว ใส่เกลือไปหน่อย นี่นี่ฝานนี่ก็ได้เนาะ เพราะหน่อไม้มันทำได้หลากหลาย อืม นี่เห็นไหมเวลาเราต้มกับ เนื้อหมูหรือต้มกับ กระดูกหมูอ่อนมันจะสวยสไลด์ให้มันได้แบบ แบบนี้นะท่านผู้ชม จะหนาไปไหมเนี่ยไม่คงไม่หนาเรากำลังดี นี่เห็นไหม สวยเลยแหละ มันอ่อนอยู่ด้วยนะนี่ ดูสวยๆเนาะดูสิ เป็นแบบ <coughs> ดูงามมากเลยสวยเสียเวลาต้มออกมาแล้วก็จะ น่ารับประทานอย่างยิ่งทีเดียวพี่น้อง สวยมากเลย จะต้มจะ ทำเป็นอันจิ้มน้ำพริกก็อร่อยก็สวยดู มันออกมางามมากเลยพี่น้องจ๋า งามอุ้ยติดมีดนี่มีดนี่สวยกว่านี่เห็นไหมมันจะดูออกมาแบบ สวยงามทีเดียวเลยเวลาเราฝานออกมาเป็นแบบนี้เนาะจิ้มน้ำพริก กะปิก็อร่อยทำต้มกับ กระดูกหมูอ่อนก็จะได้รสชาติที่อร่อยหรือแกงใส่กับ น้ำใบย่านาง <coughs> ก็จะรสชาติที่ อร่อยอีกเมนูหนึ่ง ถ้าจะใส่เครื่องเคียงก็มีไก่ มีไก่มีหมูก็ได้เช่นเดียวกันพี่น้องคือ หน่อไม้นี่สามารถนำไป เอ่อ ทำได้หลากหลาย เมนู จะเป็นหมก ทำห่อหมกหน่อไม้ก็ได้ หรือจะทำเป็น อะไรนะอีกอย่างหนึ่งซุปหน่อไม้ก็ได้เมนูหน่อไม้นี่ทำได้หลากหลายเมนู มากๆเลยเพราะฉะนั้นอยู่ที่ แม่ครัวที่จะสามารถดัดแปลงได้นะครับ นี่เดือดแล้วพี่น้อง พี่น้องเดี๋ยวต้องช้อนนี้ออก ต้มแล้วก็ต้องช้อนออกทิ้งตอนทิ้งให้หมด เดี๋ยวพอได้ที่เราค่อยพรุ่งนี้จะเตรียมต้ม กระดูกอ่อนใสโอ้น่ากินน่าดูเลยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตาจะไปซื้อกระดูกหมูมาต้ม กิน โอ้ดูสิสวยงามมากเลยพี่น้องจ๋าสวยจริงๆเลย มันอ่อนเนาะ มันเป็นหน่อไม้ปลูกนะไม่ใช่หน่อไม้ธรรมชาติก็แบบหน่อไม้ของที่สวนเองไม่ใช่บอก
อันนั้นไม่ได้ปลูก
ไม่ไม่มันมีส่วนที่ที่น้าเพลินเขาปลูกไว้ไม่ใช่เหรอ
มีบ้าง
เออนั่นแหละ หน่อไม้นี่มันจะไม่ขม เหมือนเหมือนหน่อไม้ธรรมชาติที่ขึ้นเอง อืม แต่แต่ถ้าหน่อไม้ที่ขึ้นเองมันจะขมมากเลยต้องต้มละลายรอบละลายน้ำน่ะ อันนี้ต้มใช้เวลา รวดเร็วมากเลยต้มรอบเดียวก็สามารถ รับประทานได้แต่ถ้าต้น หน่อไม้จาก ธรรมชาตินะโอ้อันนั้นขมต้องต้องใช้เวลา ต้มสนิท เทน้ำออกแล้วหลายรอบถึงจะสามารถนำมารับประทานได้มันจะรสชาติ โอ้โหเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว จะไปล้างน้ำอันนี้ ก็มาต้ม หม้อนี้ต่อพี่น้องที่ ดูสิสวยมากเลยพี่น้องคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยวาจาคำพูดใดไม่เหมาะไม่ควรก็คือก็ต้องขอ ขอโทษขออภัยก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบาย